ว้าว ว้าว yes sir กูได้มาได้ไงวะเฮ้ยได้มาได้ยังไง แม่ มามามาเอาละมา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  โอเค ตอนนี้เราต้องการอัปเกรดตัวเองแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าก็พังอะไรอะไรก็ไม่มี grappling ก็สั้น โอ้ ชีวิตอนาถจริงๆ นี่ผมไป craft double barrel shotgun มาด้วย แต่ damage มันสูงนะ แต่ความต่อเนื่องไม่ได้วะ ตอนนี้เราไม่มี ancient เลยเนาะ โอเค ได้เวลาไปปราบบอสละอืมโอ้ย ancient สุดยอด ไม่ต้องไปแล้วมั้งเนี่ย ได้มาสองชิ้น ผมจะไว้ปลดล็อกอันนี้เว้ย ไหนวะ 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 นี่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  เผ่า Essence Condense เพราะอะไรเหรออนูบิสกูเต็มคลังแล้วครับ ดูดิ มันเต็มคลังเลยอะอนูบิสนี่ยิ่งเต็มคลังกว่าเดิมอีก โอ้โห ไม่ไหวแต่ต้องจะเคลียร์ ต้องเคลียร์ โอ้โห เปิดมาทุบกูเลย อ่าลืมเกราะนี่เอง ชิบหายแล้วกู ว่าจะว่าสี่สิบเจ็ดสักทีวะเนี่ย โอ้ จัดเลยเนอะเดี๋ยวนะ แรงไปเปล่าวะ ก็ไม่นี่วะ สวย ขอบคุณครับ อ่า สวยครับผม เฮ้ย หลบสิเกะกะชิบหายเด็กฆ่าแม่ง นี่อ่ะ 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 หลบไม่หลบกูเหรอ ไอชิบหาย เกะกะ reload จับได้ไหมโอเค สวย มา เราไปจัดการมังกรสายฟ้ากันดีกว่า ว้าว นี่เหรอมังกรสายฟ้า ว้าว แหม มังกรสายฟ้า นี่เหลือมังกร ถามจริง พอชึบว่าแล้วต้อง shockwave โอเค อ้าว เฮ้ย อ๋อหนูก็ bug bug หายแกนี่ไม่เอานะ เฮ้ย เวลแค่นี้ทำมาจับยาก อืม โอเค เวล up แล้ว โอ้โห มีเป็นกอง มีเป็นกองเลยทีเดียว อ้าว พอตื่นแล้วชิบหาย เดี๋ยวขอไปเก็บนี่ก่อนแล้วกันนะ เราไม่รีบ โอ้ เอาเหี้ย <laughs> ไม่ได้จับโถ่เอ้ย ยังไม่ทันจับเลยก็รีบไปซะแล้ว โอเค เอาใช้สี่อีก โอ้ นึกว่าสาม จบ เสร็จไปอีกหนึ่ง สุดยอด ไม่ใช่สาวะอ๋อ อยู่ตรงนู้นปะโถเอ้ย อะไรเราก็วิ่งไปเรื่อยนะ <laughs> อย่างโหด เดี๋ยวเราไปซ่อมของก่อนเลยแล้วกัน ซ่อมปืนก่อนเลย ทีนี้เราครับ Grappling Gun ได้แล้วใช่ไหม อ่า ใช่ Giga Giga เหรอ ครับได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนเป็น product ระดับสอง ซึ่งต้องใช้ circuit board อีกสิบชิ้น เออ พอมีอยู่บ้างนะ ได้ product line มาละ วางไว้ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ Hyper Grappling Gun ครับมา โอเค ขอบคุณครับ ได้มาแล้วโว้ย ของดี เราใช้ Hyper Shield ใช้ Giga Shield อยู่วะตอนนี้ โอเค เราใช้ Giga Shield อยู่ Hyper Shield ไปเลย อืม ทำอะไรได้อีก ทีนี้ผมจะ craft ได้ไหมอะ Condense Condense โอเค วางไว้ไอ้นี่ก็สร้างเร็วเกินโอเคที่ผมจะไปจากที่นี่เพื่อไปจัดการพวกพาวก่อนนะผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราจัดการเสร็จแล้วดีกว่าอ่ะล่ะหลังจากที่เราไปเคลียร์นูบิสมาแล้วผมก็สร้างแผ่นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อไปโรงงานไป อ่าผมจะเปลี่ยนจากไอ้แท่งบ้าๆนี่เป็นอันนี้ ขาดโพลิเมอร์ไอชิบหายเอ้ยไปไปไปทำโพลิเมอร์ทำโพลิเมอร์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 นี่ไงเจอละ นกกูติด bug เหรออ๋อไม่ใช่ไม่มีงานทำวายตกงานวาย นกตกงาน <laughs> ตลกแดกเราเผา Pal metal fragment ได้นะเอาสักเจ็ดร้อยก่อนเออเพราะผมไม่รู้ว่าไอผมจะต้องเอา Paldium ไปทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าไหนดูซิโอ้ Paldium ทำเสร็จแล้วด้วยแหม อ๋อยังไม่เสร็จแต่มันอู้เดี๋ยวผมต้องไปหาถ่านเพิ่มด้วยถ่านไม่พอ เดี๋ยวเรา craft เป็น Pal metal ก่อนแล้วกันเพราะว่ากว่าจะอัพเวลถึงเวลห้าสิบได้นี่คือน่าจะนานเดี๋ยวเรา craft เป็น Pal metal แล้วก็ Pal metal helm ปกติก่อนเลยแล้วกัน แล้วมันไม่ได้ craft มันไม่ได้ craft ที่ weapon เหรอ รู้สึกชุดเกราะมันเป็น weapon มากเลยนะ ขาด leather งั้นทำนี้ทิ้งไม่ต้อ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 ง transport เดี๋ยวกูไม่หยิบเองอ๋อนี่ไง leather สองร้อยกว่าได้เลย จริงๆเราควรแบ่งครึ่งย้ายไปนะเออจะได้ไม่ต้องมีปัญหา ทำเสร็จแล้วเหรอโอ้โหยังไวเลย โอเคแล้วก็เป็นนี่ Pal metal ปกติ ชุดคือดีขึ้นนะฮะผม โคตรแบบโคตรกองรบอะโห กองรบในยุคจักรกลนะสุดๆเลย ทำ Relax Salarus Mixile ดีไหมวะเนี่ย เดี๋ยวที่นี่เราทำเป็นไอ้นี่ด้วยด้วยละกัน เหมือนอันนี้ต้องเป็นทำได้แค่ตัวเดียวเหรอเนี่ยโหแย่จังเดี๋ยวเราช่วยมันทำแล้วกัน เอ่อสองร้อยลูกอันนี้ก็เกินไป สักร้อยยี่สิบลูกก็น่าจะโอเคอยู่ ในขนาดมันยังไม่มาทำนะเนี่ยนี่ขนาดมันยังไม่มาทำนะเนี่ยโอ้โหดูดิดิก็ผมจะได้แบบนี้มานี่คือน้ำตาแทบเล็ดนะฮะ ผสมพันธุ์กันแทบตายบอกเลย ลดเลือดได้สักครึ่งหนึ่งนี่คือก็โอเคแล้วนะ ผมไม่ชอบเวลาที่มันจะฟันเลย ต้องจับนะผมถ้าเราไม่ลดจำนวนพาวเนี่ยตัวอื่นก็จะไม่เกิดเหมือนกัน หรือที่จริงก็แค่เดินไปเดินมาก็ได้เหมือนกันเฮ้ยเจอออเซิร์กแล้วโอ้โหเจออย่างไว อยู่ด้านบนนี่เอง เวลสี่สิบเอ็ดถ้าโดนสักหนึ่ง skill ของธาตุดินน่าจะน่าจะรอดอยู่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นออเซิร์กไอ้หนู โอ้โหเกือบ โอ้โหเกาะกูก็เกือบเหมือนกัน โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นวะ แพ้ดินแบบคูณแบบคูณเท่าไหร่เนี่ยถ้าเป็นโปเกมอนก็คูณสองแน่ๆเลยจากสภาพ เชี่ยโคตรคูณนะ หรือมันเก่งจริงวะอ่าจับได้แล้วสุดยอด เย้ได้ Lord of Lightning มาผมก็สามารถที่จะเอ่อทำพาวที่แข็งแกร่งได้ละเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะกับพาวที่แข็งแกร่ง <laughs> นานๆที่จะบอกจบท่านผู้ชมแล้วเนี่ย เสียดายเนอะไม่ได้เฟราลิส ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าออเซอร์มันจะไวขนาดนี้ ไวเกิน คือตรงๆก็คือว่าผมเนี่ยนะ ไปกระทืบบอสมาเกือบหมดแล้ว จริงๆก็ไอจอมุนชายผมก็ไปกระทืบได้อะแหละแต่ ไปไหม จอมุนชาย ตอนนี้นะ ขึ้นอยู่ความมั่นหน้าของพวกคุณแล้วว่า พวกคุณจะสร้างเพาบล็อกตรงนี้หรือว่าจะไม่สร้าง แต่ผมว่า ผมมันมั่นหน้าวะโทษที เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของแล้ววันนี้เรียบร้อยก่อน จะติดบั๊กตรงนั้นก็ได้นะผมไม่ว่า เออตัวนี้มันชอบบั๊กนี่ว่ะ เซ็งตรงนี้แหละ เฮ้ย แม่แล้วก็รีบเหลือเกิน อ้อผมลืมเปลี่ยนบอลชิบหายละ บอลไม่พอแน่ๆเลยวะ ก็จริงอยู่ เปี้ยงอีกทีดิกูว่าแล้วตายก่อน เอากากเลย อะไรวะ แล้วก็กลัวตั้งนาน กากเลย โอ้แพ้สายฟ้าขนาดหนัก เออ คุณหมอขอวินิจฉัยว่าคุณเนี่ยแพ้สายฟ้าคูณสี่นะครับ <laughs> ไอตัวนี้มันอยู่ใกล้ๆนี่มันจะได้ไหมอ่ะ มันยังอยู่ไหมอยากรู้ไปดูกันหน่อยปะ ถ้ามันยังอยู่ก็ตีมันดิรออะไรล่ะ มันชอบอยู่ในน้ำอ่ะแล้วเราแบบเรามีเท้าเรามีตีนอ่ะเราอยู่ในน้ำไม่ได้อ่ะ มันยังอยู่ไหมหรือว่ามันไปละ มันขึ้นแค่ว่าเราพิชิตได้ มันน่าจะยังอยู่ปะเฮ้ย supply drop เหรออุ้ยสวยดิแม่มันไปแล้วดิแย่จังเลย แปลว่าเราเลือกมาสู้กับมันได้สองที่สินะ แย่ เป็นอะไรอ่ะ speed work speed แล้วก็ pelt armor โอ้โหเอ้ย ของกากจังวะเออก็ดีก็ไม่มีวะกินไป เออวันนี้ผมว่าจะไปผจญภัยที่ภูเขาน้ำแข็งแล้วกันยังไม่เคยไปเลยแต่ก่อนที่จะไปภูเขาน้ำแข็งเรามาที่ตรงนี้กันดีกว่าแอ่งภูเขาน้ำแข็งเรียกงี้ก็คงไม่ผิดมั้ง แต่ก่อนอื่นผมคงต้องไป craft บอลก่อนเพราะตอนนี้บอลไม่เหลือเลย บอลที่ใช้ตอนนี้ก็จับมอนเวลสี่สิบ up ไม่ได้ด้วย ลำบากขึ้นอีกเลย ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แก้ทีว่าต้องไปสร้างชั้นบน โอเคผมพอมีอยู่ก็ไม่เยอะแต่ก็โอเค ไหนดูสิได้เจ็ดสิบกว่าลูกเลยเหรอ โอ้โหทำงานกันเป็นระเบียบจริงๆแต่ละคน สุดยอด งั้นเดี๋ยวเรากลับไปฟักไข่รอดีกว่าแล้วก็กลับไปนอนด้วย ไหนดูซิปั๊บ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 เดี๋ยวเราไปดูกันได้ตัวอะไรบ้างไหนดูซิได้ตัวอะไร แมมโมเรสเนี่ยนะถามจริงไปจับเอาเองก็ได้โอ้โอ้สุดยอดโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ใช่ไปได้มาจาก dungeon ในญี่ปุ่น ของดีเลยแหละที่เหลือก็เฉยๆฮะต้องเตรียมอะไรอีกไหมอ่ะ เราเพิ่ม Enchant โอเค Enchant เป็นเวลเจ็ด ก็ดีขึ้นครับผม ในนี้มีอะไรใช้ไหมโอ้ถ้าได้ตัวน้ำแข็งมาเราใช้ให้แล้ว Blizzard Spike เนี่ย ในนี้เรามีเหรียญเยอะอยู่ เอานี่มาด้วยแล้วกันเผื่อๆไว้ เราได้เหรียญมา หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ ไหนดูสิ ถ้าเราไปที่ร้านพ่อค้าเราจะได้อะไรบ้าง พ่อค้าครับ ขอซื้อของหน่อยครับ ผมซื้ออะไรจากคุณได้บ้าง ก็อันนี้ก็ดีนะ Multi Climate ก็ถ้าจะเอาแบบว่าใช้ยาวๆคุ้มๆก็อันนี้แหละ เพราะที่เหลือมันยังใช้ไม่ได้ ก็ดีขึ้นกว่าอันเดิมนิดหนึ่งตรงที่เราไม่ต้องใส่นี้ซ้ำซ้อน สามารถใส่ artifact เพิ่มได้ สามารถที่จะเรียกแร็กนาฮอกมาได้แบบไม่ร้อน ก็โอเคขึ้น โอเค ทีนี้ขาดอะไร ขาด Pal Metal ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ คาร์บอนใช่ไหมล่ะ เอาจาก charcoal แล้วกัน charcoal หมดอ่ะ อีกแล้ว อีกอีกอีกแล้วโอ้ย เอ้า พลังงานหมดได้ไงวะ เอ๊ะ เอ๊ะไอ้นี่มันไม่ทำงานวะ แย่จัง เรามีตัวอะไรที่แบบชาร์จไฟดีๆบ้าง ก็มีอยู่ตัวหนึ่งอะนะ ก็มีอยู่ตัวหนึ่งอะนะที่ชาร์จไฟดีๆ โอเค ออนไลน์ อันนี้เราเผา charcoal ทิ้งไว้แล้วกันนะครับ Puncher ดูว่างงานนะครับผม เอาพา meteor มาใช้ดีกว่า ผมไม่รู้จะไปทำอะไรอะโอเค เดี๋ยวตัดไม้เดี๋ยวเราค่อยมาจัดใหม่ แต่ตอนนี้ผมไปผจญภัยดีกว่า เพราะผมเบื่อมาก อู้ เข้าเมืองหนาวได้ อย่า นี่มันอะไรนะ เฟทาเลียน เฟทาลอส ฟาซิเลียน เอาสักชื่อจำไม่ได้ละ จัดบอสสักตัวเอาเลิกเอาชัยดีกว่ามา <laughs> อืม Legendary Sphere เอ้า เอ้า แล้ว เอ้า Hyper Sphere ผมหายไปไหนวะ อืม อืม โดนช็อต Lightning Strike สุดยอด ว้าว ได้เลยเว้ยเฮ้ย เหมือนเวลสูงแล้วของ drop มันก็เยอะขึ้นเนาะ แล้วเมื่อก่อนผมไปนั่งตีทำไมวะไอ้พวกเวลน้อย รู้สึกเหนื่อยฟรีไงไม่รู้ คือนอกจาก boss fight นี่ผมก็นึกไม่ออกแล้วผมจะทำอะไรดี แต่ผมหาเสาเปิด warp ไม่เจอ ตอนแรกผมจะมาที่นี่เพราะว่าผมจะมาจับไอ้ตัวคิดสึแต่ผมได้คิดสึมาแล้วผมจะมาทำไมวะ หรือไม่ก็พาท่านผู้ชมมาชมแอมน้ำแองกิราไอกิเออช่างแม่งสักชื่อเฮ้ยไปเราไปเดินเล่นกันดีกว่า เดินขึ้นภูเขา พอไม่บินนี่คือไม่รู้เรื่องเลยว่าตัวเองอยู่ไหน รับไฟไปไอ้อบอุ่นถึงตัวมันจะมีขนอยู่แล้วก็ตาม จับขนาดนี้ฟักกันเยอะขนาดนี้ยังไม่ได้เวลเลื่อนสักอัน จะสู้ไหวไหมวะเนี่ย <laughs> มันเป็นธาตุมืดที่เอ่อใช้ธาตุน้ำแข็งได้นิดหน่อยนะครับแหมช่างกล้าพูดไอ้เวนชาร์จยิงมาเลยนั่นแหละ สุดยอด ยัดหน้ามัน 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 ไม่ stun เลยเหรอวะ หัวมันอยู่ตรงไหนวะโอ้โหโดนแช่เลยกูโอ้ยไม่ช็อกเลยเหรอช็อกหน่อยดิน็อกหน่อยโอ้ไม่น็อกเลยทีเดียวทำไมตัวนี้มันอ๋อใช่มันเพิ่งเวลหนึ่งนี่หว่าลืมลืมอัพเวลครับขอโทษที โอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ไม่ปาบอลใส่อย่างเดียวพอเลือดไม่หมดเลือดเลือดโอ้ถ้าโดนขึ้นมาทีนี่เจ็บนะเนี่ยเฮ้ยต้องสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ยมันไม่ใช่น้อยๆนะเว้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทำอะไรมันจะทำอะไร เมื่อกี้มันจะทำอะไรเมื่อกี้มันจะทำอะไร เฮ้ยจับมันก่อนจับมันก่อนจับมันก่อน เดี๋ยวค่อย reload มันก็สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอ่ะมันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนี่หว่า สวย เฮ้ยโคลิซิว้าว ว้าว ว้าว yes sir ได้มาสามใบ ว้าว เหมือนมันไม่ได้เพิ่มอัตรา drop ใช่ไหมมันแค่ถ้า drop มันจะคูณสามเฉยๆ เออน่าจะประมาณนั้นละมั้ง Cold Resistant Fire Metal เหรอ มันต่ำกว่านี้อ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้สวยด้วยเอ๊ะหรือว่าใช่วะเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อใช่ใช่มันต้องเป็น Power Metal Resistant อันนี้สิ แล้วไอ้ตัวนี้ได้มาจากไหนอะเหรอ <laughs> ระดับ Legend ครับผมไม่ต้องห่วงตายหาแน่นอน ได้ลอง craft ดูก่อนว่ามัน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 เอ่อมันดีกว่าหรือเปล่า แต่ตอนนี้ต้องกลับไปอัพเวลแล้วก็อัพเวลให้ตัวเนี้ยไอตัวนั้นอ่ะมันไม่ค่อยช่วยอะไรเพราะเวลมันต่ำ โอ้แต่ได้อันนี้มาที่ผมก็ดีใจชิบหายแล้วเนี่ย กูได้มาได้ไงวะเฮ้ยได้มาได้ยังไง แม่ สองร้อยกับแปดร้อย health เหรอ สองร้อยกับแปดร้อย health สองร้อยกับแปดร้อย health แถมชุดมันก็ไม่ได้สวยกว่าด้วย เออมันแทบจะ status อันนี้เลยนะเนี่ย แต่ผมว่าเราน่าจะอยู่กับชุดนี้อีกนานเลยอะ ชุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพราะว่ากว่าจะอัพเป็นชุดนี้ได้นะโอ้โหนานนานแน่นอนเวลอัพกว่าจะอัพแต่ละอัน เราต้องการ ice organ ครับผม อย่างก่อนอื่นต้องเอาเงินมาก่อนแล้วก็ ice organ ที่ไม่ต้อง โอ้ไม่ต้องซื้อแล้วแหละมีเยอะ ข้างหลังเหรอตัวอะไรอ๋อไอเวนนั่นเหรออีแรงเวนนั่นนะไม่ต้อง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  ผมก็ยังโอเคกับชุดนี้อยู่ดีเพราะผมชอบ มาทำเลยพวก โหทำโคตรนานตัวผมทำแบบขึ้นกระติดนึง น่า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 จะอีกนานน่าจะอีกนาน ไอ้เฮียน่ารำคาญมาฆ่าแม่งดิ นี่ไงนี่ไงเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอโอ้โหอุ้ยกอกอกรอกรอกรอแตกหมดก็ทำได้แค่ดูใช่ไหมพวกมึงโอ้ไม่อะก็ก็กระนำได้อยู่อะโอเคหมดเรื่องแล้วทุกคนกลับไปคราฟของได้เอาเฮ้ย ไอ้ที่เหลือนะไม่ต้องยุ่งอ๋อสายฟ้าของมันเหรอโดนช็อตไปดีโดนช็อตไปดีเอ้าเฮียนี่มาเสือกอะไรครับเนี่ย เสือกอะไรครับเนี่ยอ่ะเสือกอะไรเหรอ ขี้เสือกเหรอขี้เสือกเหรอขี้เสือกเหรอ กระทืบมันเลยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวรอกูชาร์จแป๊บโดนซะบ้างเป็นไงเป็นไงเป็นไง อืมตีแทบไม่เข้านี่เย่มาชึบโอเคขึ้นตรงนี้ยืนยืนได้ยืนยัดหน้ามันเลย โอ้โห เสียงปลุกตอนเช้า โอ้โห โคตรจะไม่สดใสกับชีวิต แต่ผมชอบชุดพาวเมทัลมากกว่านะ มันสวยมากเลยอะ มันไม่เหมือนไอชุดเกราะหนุมานนักรบมันตราอะไรนั่นที่มันอัปเดตมาใหม่อะ เออ แต่นี่ก็โอเค ไม่แย่อะไร ใช้แก้ขัดไปก่อน เพราะมันอีกตั้งสองสามเวลกว่าจะอัพได้ อีกนาน ไม่ต้องห่วงอะ มันก็ status มันก็ดีกว่า health ต้องแปดร้อย ก็เพิ่มมานิดๆหน่อยๆผมก็โอเค แล้วก็ชุดมันก็ดูเซ็กซี่กว่าด้วย บอลทำได้อีกสามสิบลูก เพราะว่าขาดขาดพาวเมทัลอีกแล้ว มันไม่มีใครทำพาวเมทัลเองกูก็ว่าอยู่ทำไมมัน ทำไมมันถึง เอ้าไอ้นี่ก็ทำอยู่นี่ว่ะ มันก็เราก็ทำบอลเพิ่มอันนี้เพิ่มไปสักหน่อยแล้วกัน มันก็ยังโอเคอะถ้าบวกอีกสามสิบลูกแล้วจับตัวที่จำเป็นมันก็พอ ทำไมชุด <laughs> ทำไมเข็มปากก้าคริสตัลดูน่ารักจังวะ ชุดมาดูน่ารักอ่ะ ดูดิ น้ำเงินน่ารักเหมือนเอี้ยมอะไรประมาณเลย อ่ะไอ้นี่ยังไม่รู้ตัวว่าจะโดนตี ก็ชาร์จยิงแบบพีเผลอไปเลยสิ เรียบร้อยครับผม หายไปละพันหนึ่งโอเคเหลือต่ำสุดแล้ว ไม่ต้องเหลือหนึ่งนะครับผม เหลือแค่สักห้าร้อยต่ำกว่าห้าร้อยก็ก็ถือว่าต่ำแล้ว คิงปากก้าคริสตัลน่ารักนะ เอี้ยมมาดูน่ารักมากเลยอ่ะ เอ๊ะ ข้างในนั้นมีอะไรให้สำรวจหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นก็ไม่มีนะ มีแค่แร่ควอตซ์ โอ้ยนี่ไงมีกล่องข้างใน โอ้โห เราเกือบพลาดแล้ว เกือบพลาดแล้ว ปิ้ง พาวเมทัลเฮลเมต โอ้ แย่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  ดีนะไม่ได้ไปไหน ดีนะยังเข้ามาดู เฮ้ย แปลว่าในห้องแต่ละตัวนี่มันจะต้องมีพวก schematic พวกนี้อยู่ใช่ไหม ไม่รู้มันล็อกหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าล็อกมั้ง เออ น่าจะ random เหรอ อืม ไม่แน่ใจเท่าไหร่เลย